โอ้ยทำคลิปมาเจ็ดเดือน กว่าแล้ว ทำมาเป็นร้อยร้อยคลิป แต่ละคลิปคนดูไม่ถึงยี่สิบคน โอ้ยทำยังไงดี ทำยังไงดี สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับวรุตาอีกแล้วนะคะ วันนี้วรุตามีสูตรเด็ดมาบอกเพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์หน้าใหม่เช่นเดียวกับวรุตาค่ะ วรุตาได้เจอเมื่อต้นเดือนกรกฎานี้เองค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ แต่ก่อนจะไปฟังวรุตามาเล่าเกริ่นเบื้องหลังของการประสบความสำเร็จอันนี้ซะก่อนค่ะ วรุตาทำคลิปมาเริ่มต้นทำคลิปครั้งแรกคือปลายเดือนพฤศจิกายน จนถึงปลายเดือนมิถุนายนนับคร่าวๆประมาณเจ็ดเดือนค่ะ เจ็ดเดือนวรุตาทำคลิปมาร้อยกว่าคลิป ร้อยกว่าคลิป แต่ละคลิปบอกได้เลยนะคะว่า เป็นคลิปที่วรุตาทำด้วยความตั้งใจมาก แต่ผลสุดท้ายเป็นยังไงคะ คนติดตาม สี่สิบ คน สี่สิบ คนนี้มาจากไหนคะ ก็มาจากเพื่อนฝูงพ่อแม่พี่น้องที่เราไปบีบคั้นคอมา ไอ้มากดติดตามให้กับเรา ส่วนคนดูนั่นเหรอคะ ยี่สิบ ค่ะ ยี่สิบ นี่ก็ถือว่าหรูมากแล้วค่ะ สำหรับวรุตามีความรู้สึก อ๋อ ทำไม ทำไม ทำไมเราถึงไม่ประสบความสำเร็จร้อยกว่าคลิปแล้ว ทำไมเราถึงไม่ ไม่มีใครมาดูเราเลย วรุตาก็เลยเข้าไปดูค่ะ สำหรับบุคคลที่เขาประสบความสำเร็จที่มีคนติดตามเป็นแสนแล้ว วรุตาก็เข้าไปดู ไปเข้าไปฟังเขาว่าอะไรคือจุดสำคัญที่วรุตาต้องเปลี่ยนแปลงอะไรคือสิ่งที่เป็นปัจจัยหลักในการทำคลิปวิดีโอแล้วให้มีคนดูคนติดตามของ อ่า ของเราอย่างต่อเนื่อง วรุตาก็เลยเข้าไปดูเขาบอกว่า Content is the king ความสม่ำเสมอ is the queen โอ้ย วรุตาว่าวรุตาก็ไม่น้อยหน้าใครเลยนะคะ Content ก็โอเคก็พอใช้ได้ ส่วนความสม่ำเสมอในการลงคลิปแทบทุกวันเลยค่ะ แล้วทำไมวรุตายังถึงไม่เกิด ยังไม่เกิดเลย แต่พอมาเดือนต้นเดือนกรกฎาคมวรุตาได้เจอ สิ่งหนึ่งค่ะ ที่มันเหนือกว่า The Queen และ The King นั่นก็คือคำว่า เพื่อนค่ะ เพื่อนเปรียบเสมือนแผ่นดินที่ให้เพื่อนยืนอยู่ เพื่อนที่เป็นกำลังใจให้กันและกัน เพื่อนที่สนับสนุนเพื่อนให้กันต่อกัน วรุตาตื้นตันมากเลยค่ะ ตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎานี้เป็นต้นมา วรุตาได้รู้ถึงความเปลี่ยนแปลงจากระยะเวลาเจ็ดเดือนที่ผ่านมา จนถึงต้นเดือนกรกฎาคมนี้ มันเป็นอะไรที่ วรุตาขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ จนถึงวันนี้วรุตาก็เลยอยากจะมาบอกกับเพื่อนๆอีกครั้งนะคะว่า สูตรนี้เป็นสูตรที่ดีวรุตาก็ไม่อยากเก็บไว้กับตัวเอง อยากจะบอกกับเพื่อนๆที่เป็นน้องใหม่อย่างเช่นเหมือนกับวรุตา จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเป็นเจ็ดเดือนโดยที่เราไม่ได้อะไรเลย วันนี้วรุตาก็เลยจะบอกว่าคำว่าเพื่อนมันเหนือกว่าคอนเทนต์มันเหนือกว่าความสม่ำเสมอ แล้วเมื่อเรารวมสามสิ่งนี้เข้ามาร่วมกัน ความสำเร็จเราก็จะเกิดค่ะ เพื่อนเปรียบเสมือนแผ่นดินที่มีที่ให้เราอยู่ ถ้าเรามีแต่กษัตริย์ มีแต่พระราชินี แต่พระราแต่มหากษัตริย์ และพระราชินีไม่มีแผ่นดินจะอยู่ ไม่มีประชากรที่จะช่วยสนับสนุนเขาให้มีพลัง เขาก็ไม่มีที่อยู่ค่ะ เขาจะกลายเป็นราชินี เป็นมหากษัตริย์ที่เร่ร่อน ฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาจะวันหนึ่งเขาจะหายเลือนไปจากโลกนี้จากความเป็นกษัตริย์ จากความเป็นพระราชินี วรุตาเคยเลยบอกว่า เพื่อนคือแผ่นดิน เพื่อนคือกำลังใจ เพื่อนคือสิ่งที่จะค้ำจุนหนุนเราและก็เป็นฐานเราให้เราไปร่วมกันให้เราประสบความสำเร็จ เมื่อเพื่อนมีความสำคัญขนาดนี้ เพื่อนก็จะไม่ทิ้งเพื่อนกัน เราจะสู้ไปด้วยกัน เราจะไปด้วยกัน เราจะไม่ทิ้งกัน เราจะคอยเป็นกำลังใจให้กันและกัน ฉะนั้นสูตรความสำเร็จของวรุตาที่มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆวันนี้นั่นก็คือ หนึ่ง อันดับหนึ่งนั่นก็คือเพื่อน อันดับสองก็คือคอนเทนต์ที่ทำแล้วให้คนน่าสนใจมาติดตามเรา อันที่สามก็คือความสม่ำเสมอค่ะ ความสม่ำเสมอในการลงคลิปเพื่อที่จะให้คนเขาติดตามเราได้ดูเราอย่างสม่ำเสมอ สูตรเด็ดสามอย่างนี้นะคะ ที่วรุตาอยากจะบอกเพื่อนๆว่าเป็นสูตรเด็ดที่วรุตาได้ค้นเจอได้พบเจอและรีบมาบอกกล่าวกับเพื่อนๆว่าเพื่อนทำสามสูตรนี้นะคะ และเพื่อนก็จะประสบความสำเร็จสามนี้ก็ฝากจะบอกเพื่อนๆชาว YouTube น้องใหม่ แล้วก็เพื่อนๆชาว เอฟ ซี ทุกๆคนและเพื่อนเก่าด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่ส่งให้กันมา ขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่หนุนกันมา ที่จะจูงกันไปให้กำลังใจกันไป ให้เราไปยืนอยู่ในจุดที่เป้าหมายเดียวกันได้ วรุตาก็ขาบขอบพระคุณทุกๆคนมาณนี้ด้วย ยังไงเราขอจูงมือเดินกันไปสู้กันไปด้วยกัน เพื่อไปถึงจุดหมายปลายทางด้วยกันนะคะ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กับวรุตาด้วยนะคะ เราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้วรุตาขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย